เอาตุ้มขึ้นมาบนโต๊ะค่ะทุกคนมันจะได้ไม่เอ็นนะคะ
พี่ขยับไปให้หนูก็ได้
มาแม่บอก
ขยับ
เอียงหัวพี่มาฝั่งนี้หน่อยมันชนไหม
ได้ไหม
ได้มันสี
อะไรนะพี่
พี่ที่ยืนอยู่ข้างหน้าโต๊ะอะค่ะ ต้องถอยออกไปเลยเพราะว่าแบบ
อ่ะ
ระวังสะดุดสายกันนะครับระวังสะดุดสายนะ
ไม่ได้สาย
รถถอยซ้ายหน่อยได้ไหม บางเขาบางเขา
อ่ะพร้อมแล้วนะทุกคนมีคำถามลูกค้าเสียคำถามก่อนนะคะทุกคน
พี่ครับพี่ออกก่อน พี่ออกก่อน
เออ
เข้าไปหาเขาแน่นอนค่ะ
อ่ะพี่ปูสวัสดีค่ะ
ล่ามอยู่ไหนล่ามอยู่ข้างใช่ปะ เอาเลยนะคะทุกคน
ไปเลย
อากามินพูดถึงให้กามินพูดถึงความรู้สึกร่วมงานในวันนี้หน่อยค่ะ
오늘 소감 좀 말씀해 주셨으면 마이크 카메라 앞에 보면서 말씀해 주세요.
여러분 오늘 와주셔서 정말 감사합니다. 기자분들도 많고 이렇게 큰 행사에 참여하게 돼서 정말 기쁘고 이렇게 큰 행사에 참여할 수 있게 도와주신 찰리에게 가장 감사합니다.
ขอบคุณมากค่ะที่เชิญมาในวันนี้ แล้วก็ยินดีมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ เป็นงานใหญ่มากๆเลย แล้วก็ขอบคุณรู้สึกขอบคุณชาลีอยู่เสมอค่ะที่ชวนมาด้วย
ซึ่งงานวันนี้ก็คือมาออกงานใหญ่ขนาดนี้ร่วมกับคุณแน็กชาลีด้วยความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
카메라
카메라 보고 한 번 더 봐요.
เออก่อน
아.
ถามเขาอีกครั้งได้ไหม
ความรู้สึกที่วันนี้ได้ออกงานคู่กับ
다시 소감을 다시 말씀해 주세요.
이렇게 큰 행사에 참여하게 돼서 정말 기쁘고요. 저를 태국에 오게 해주신 찰리에게 정말 진심으로 감사드리고, 찰리 덕분에 이런 큰 행사를 할 수 있어서 정말 감사합니다. 찰리 팬분들, 찰리 정말 진심으로 감사합니다.
ก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงานอีเวนต์ใหญ่แบบนี้เป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณชาลีมาก ๆ ที่ช่วยให้ได้มาในงานครั้งนี้ แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนแฟนคลับทุกคนค่ะ
ฝึกภาษาไทยอะไรบ้างคะ
ดีใจ
กามิน
ฝึกภาษาไทยอะไรบ้างครับ
태국어 할 수 있는 말을 좀 소개해 주셨으면 합니다.
หิวมากมากฉันอยากกินไก่สนุกสนุกตลกตลกค่ะหิวจะตายอยู่เร็ว
ใครเป็นคนสอนคะ
누구 가르쳐 줬는지.
Yeah, 팬분들과 <laughs> 찰리.
แฟนคลับกับชาลีเป็นคนสอนค่ะ
ครับแล้วก็เขาเรียนรู้เองด้วยครับผมเพราะว่าเขาแบบรู้สึกแบบอยากขอบคุณคนไทยหลาย ๆ คน แล้วก็เลยแบบพยายามที่จะแบบเรียนรู้ภาษาไทยแบบมากขึ้น จริง ๆ ทุกวันเขาจะแบบพยายามพูดตลอดว่าให้คนใกล้ตัวเนี่ยสอนภาษาไทยเขาเยอะๆนะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็มาทำงานที่ไทยแล้วเขาก็อยากแบบทำให้มันเต็มที่แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อ่ะกามินอยากฟังอะไรจากแฟนคลับคะ
그리고 팬들한테 좋은 말씀 부탁드리겠습니다.
항상 이렇게 진짜 처음부터 끝까지 오랫동안 저를 지켜봐 주시고 제가 태국에서 일할 수 있게 먼저 미리 예언하시는 분들도 계셨었는데 정말 그게 이루어져서 저도 기쁘고 팬분들도 기뻐서 다 같이 기쁠 수 있어서 정말 좋아요. 그리고 태국에 살고 싶을 정도로 정말 좋습니다.
ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้มาแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ช่วยสนับสนุนมาตั้งแต่ต้นจนจบเลย แล้วก็จริงๆเขามีเคยได้ยินคำทำนายว่าจะได้มาทำงานที่ไทยด้วย แล้วก็ดีใจมากๆที่มันเป็นจริงขึ้นมาค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
โอเคขอบคุณครับแต่ว่าเดี๋ยวทำเพิ่มนะครับ อันนั้นเป็นไงบ้างวันนี้ได้ออกงาน
ก่อนอื่นผม
ตื่นเต้น
ย้ำเหมือนเดิม
ขนาดไหน
ผมขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะที่แบบเป็นเหมือนครอบครัวเราแล้วก็แบบ ไม่ว่ายังไงก็แบบยังมากันแบบเยอะมากผมดีใจมากๆนี่ขอบคุณทุกคนจริงๆพี่ๆทุกคน แล้วก็
แต่งงานหรือลูกหรือไง
อะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าที่แบบทุกคนแบบน่ารักมากันตลอดเนี้ยก็แบบดีใจมากๆ แล้วก็ดีใจแทนเขามาก แล้วตัวผมก็ดีใจกว่าทุกคนมากๆ ตรงที่แบบว่าได้พาเขามาได้สุดท้ายเราได้มายืนด้วยกันตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นอะไรที่จริง ๆ มันแทบจะเป็นความจริงแทบไม่ได้ แต่วันนี้แบบเราทำกันมาจนถึงจุดเนี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ขอบคุณนักข่าวขอบคุณเพื่อนๆที่แบบว่าคอยเป็นกำลังใจให้เราตั้งแต่วันแรกผมก็แบบดีใจมากแล้วเขาก็ดีใจมากๆ
จะมาเยอะขนาดนี้
ก็ดีใจครับเป็นสิ่งที่แบบผมคิดไว้อยู่แล้วทั้งหมดนั่นแหละแล้วก็ดีใจมากที่แบบมันสำเร็จตรงที่แบบตัวเขาได้มาแล้วมีทุกคนต้อนรับก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือมันเป็นความน่ารักของเขาด้วยที่แบบว่าทำให้ทุกคนยังอยู่กับเขาได้นาน ก็ขอให้เขาแบบน่ารักแบบนี้ไปนานๆตลอดไปครับ
เขามีตื่นเต้นไหมครับ
ผมว่าเราตื่นเต้นผมว่าตื่นเต้นไอ้วันนี้ที่เพื่อนๆอาจเห็นเขานิ่งหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะตื่นเต้นนะครับบวกกับอากาศวันนี้คือร้อนไหมร้อนแบบสุดๆจริงๆนะฮะก็แต่ว่าก็ต้องขอบคุณงานนี้จริงๆที่แบบให้โอกาสเราสองคนได้มาผมดีใจมากๆ
เราก็ไม่แพ้กันใช่ไหมแน็กกับความ
เราก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน
ตื่นเต้น
นี่เราเก็บทรงอยู่หรือเปล่า
โอ้โหไม่เก็บแล้วครับผม <laughs> น่ารักน่ารักดีใจมากก็อยากให้ทุกคนแบบรักเขาให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็แบบดีใจมากๆครับ วันนี้ผมดูเก๊กไปหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> อยู่กับสาวอย่างเงี้ยแหละ
เริ่ม
นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน
ก็เห็นบอกว่าทำงานด้วยกันหลายอย่างอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผม
มีโปรเจกต์อะไรเป็นพิเศษไหมรอบนี้เพลงเธอ
มีครับผมมีเพลงที่อยากทำแบบ sing song for กามินก็อยากทำเพลงให้เขาแบบหลาย ๆ เพลงด้วย แล้วก็เป็นเพลงที่แบบเราทำให้จริง ๆ เลย แล้วก็ยกให้เขาไปเลย ตอนนี้ก็แบบดูอยู่ว่าเขาอยากทำเพลงแนวไหนบ้างอะไรเงี้ยเพราะจริงๆเขาชอบร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีได้หลายอย่างด้วย แล้วก็การแสดงก็แบบเก่งมากๆด้วยอะไรเงี้ยเวลามาทำงานก็เป็นอะไรที่แบบทำให้งานง่ายขึ้นมากๆ
เขา request ไหมว่าอยากร้องเพลงแนวไหนครับ
เขาบอกอยากทำเพลงแบบเพลงน่ารักน่ารัก song happy happy
เพลงรักหรือเปล่า
ใช่ต้องเพลงรักอยู่แล้วครับผม
เพลงขอแต่งหรือขอเป็นแฟนคะ
ขอแต่งให้กันดีๆก่อน
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เราได้คุยกันไหมครับถึงความสัมพันธ์เพราะว่าอย่างตัวกามินเองบอกว่าไม่คาดคิดว่าจะได้มาร่วมงานที่เมืองไทยเพราะว่าเขาก็ดูดวงมาก่อนว่าเขาว่าจะมีโอกาสได้มาอะไรเงี้ยเรามีคุยกันไหม
คุยกันยังไงนะพี่
คุยกันว่าเออแบบไม่คาดคิดว่าจะมาร่วม
คิดผมก็จะเป็นคนพูดตลอดแต่จริงๆอะผมเป็นคนที่คิดไว้แล้วว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างตัวผมก็อาจจะแบบพอรู้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราตั้งใจในการทำบางสิ่งมากแล้วเราก็แบบใช้ความจริงใจของเราเข้าไปเต็มเต็มร้อยด้วย ถึงจะเหนื่อยอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ก็จุดจบมันก็คือมีความสุขมากสุดท้ายมันก็เนี่ยได้มายืนอยู่ตรงเนี้ยด้วยกันเป็นอะไรที่ดีมาก
อยากรู้ว่ากามินอ่ะได้ดูดวง
เออว่าสม
ดูดวงว่าจะได้ทำงานที่เกาหลี แล้วเอ้ยทำงานที่ไทยแล้วจะมีแฟนคนไทยหรือเปล่า
사주 보셨을 때 태국에서 일하는 거를 알고 있었는데 혹시 남친도 태국 사람인지
เฮ้ยรอฟังรอฟัง
Maybe.
ไม่มีมีหรือไม่มี
Maybe.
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 About ชาลีหรือเปล่า
찰리 about?
มี
ชี้ตัวเองชี้ตัวเอง
ก็รู้อยู่แล้ว
เออ
มี
สเปคไหม
ไม่ต้องเกรงใจ หยอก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 
ชาลี is your type?
Yes.
โอ้ขอบคุณครับผม
แสดงว่าดวงเราสมพงษ์กันเหรอพวกเราอ่ะ
สาธุ เดี๋ยวปล่อยให้มันเป็นไปแบบตามสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
เออเขาดูแล้วเราอยากไปดูไปเช็คบ้างไหมคะดวงของเราคุณแน็ก
โอ้ยผมไม่ต้องเช็คหรอกครับ ผมก็เนี่ยรอดูแล้วก็พยายามทำตัวให้มันดีขึ้นดีขึ้นหลาย ๆ อย่างอะนะ แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบให้แบบมีทำงานมีความสุขพยายามทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยเพราะเป็นคนที่ง่าย ๆ สบาย ๆ อยู่แล้วก็เป็นอะไรที่แบบดีใจมากนะครับ
ยังทำคะแนนอยู่ทุกวันอยู่ทุกนาทีไหมครับ
ใช่ใช่ทำอยู่ครับผม <laughs> ตลอดเวลาครับใช่
แล้ว เขาให้ผ่านบ้างไหมคะไอ้ที่ทำคะแนนมาเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็คือจริงๆอ่ะหลายหลายคนอาจจะต้องเข้าใจตามความเป็นจริงเรื่องหนึ่งนะคือเขาก็ไปพยายามอยากแบบว่า entertain ให้ทุกคนมีความสุขเวลาไลฟ์อะไรเงี้ยแล้วก็บางคนก็อาจจะแบบว่าแบบอาจจะเวลาดูเราสองคนแล้วเครียดไปหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งจริงอ่ะตามหลักความจริงแล้วเนี่ยเขาอาจจะเหมือนเด็กนะแต่จริงๆเขาโตมากๆแล้วเพราะเราสองคนเนี่ยอายุเท่ากันเลย 31 แล้ว ซึ่งเขาก็ 31 แล้วแบบในการที่แบบว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาจริง ๆ ในเรื่องความจริงอะเนาะเราแบบว่าต้องใช้เวลาต้องใช้การเรียนรู้กันอีกมากมายอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าแน็กเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะเพื่อเขาเลยใช่ไหมครับ
ตัวผมก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วแหละแค่ว่าผมอยากแสดงมุมไหนให้เพื่อนๆได้เห็นอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ดีใจดีใจมากที่ได้แบบรู้จักเพื่อนๆใหม่ ๆ อีกมากมาย แล้วก็ต้องขอบคุณมากผมเป็นคนที่โชคดีก็โชคดีโชคร้ายก็โชคร้าย แต่โชคดีมากกว่าผมเวลามีความรักกี่ครั้งมีความรู้สึกดีในเรื่องความรักเนี่ยทุกคนแบบน่ารักมาก เปิดใจให้ผมแล้วก็แบบรอดูไปด้วยกันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบดีมากที่ผมโชคดีจริง ๆ ตรงเนี้ยครับ
พี่ขอถามหน่อยถ้านานๆทีเขามาแล้วแบบเราจะหาจังหวะของเขาเป็นแฟนเลยไหมเพราะว่าทุกอย่างมันเข้ากันแล้วขอแล้วเหรอ
ก็มีก็ถามบ้าง แต่ว่าก็คือสุดท้ายอะเราคุยกันแบบผู้ใหญ่ พอจริงๆเราสองคนอะโตกันมาก แล้วก็ต้องคุยในหลักความจริงแล้วว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาต้องใช้ความพัฒนาแต่อย่างที่ผมดูเนี่ยที่ความรู้สึกของผมเนี่ยเราทำงานกันไม่กี่วันมันก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมากๆ แล้วมันก็แบบมีอะไรที่คนแบบว่าบอกว่าเออใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะพยายามหาวิธีเนียนเนียนๆใกล้ชิดกับเขาเยอะๆ แล้วก็
คือตั้งใจจะขออยู่แล้ว
เออใช่ใช่เดี๋ยวก็ต้องมีการคุยกันอยู่แล้วแต่คือทุกอย่างอยู่ที่ความจริงที่เนี่ยครับ
บอกกามินว่าถ้าเกิดแน็กขอเป็นแฟนโอเคไหมครับ
찰리가 남친 할 수 있냐고 물어보시면 괜찮은지.
เออ
Really?
Really? จริงๆ
จริง
빨래만 잘하면
ถ้าซักผ้าเก่งก็
โอเคครับ
ซักผ้าเก่งไหมเรา
เราซักผ้าไหมเราซักผ้าบ่อยไหม
โคตรเก่งนะครับผม
กามินกามิน
ขำๆค่ะ
Is Charlie handsome?
Yes, very handsome.
โอ้
ตกใจ first time, very ตกใจ
เออ
Small face, big eyes, yeah, very kind. Yeah.
This is your type เนี่ย
Yeah.
This is your type.
<laughs> Yes.
หลายคนบอกว่าแบบว่าช่วงนี้คือ lucky in game แล้วก็ lucky in love ด้วยเรารู้สึกแบบนั้นไหมอะเนี่ย
ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆอีกทีหนึ่งแล้วก็คือก็ดีใจอ่ะผมก็ดีใจมากๆเลยแบบมาได้เจอสิ่งดีๆมากขึ้น ไม่ได้แค่เจอเขาเจอเพื่อนๆที่แบบน่ารักมากๆ ที่แบบเปิดใจให้เราแล้วก็ให้กำลังใจเราทั้งคู่อ่ะมันเป็นอะไรที่แบบผมว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ100%มันเป็นแบบสิ่งที่แบบผมก็ต้องทุ่มเทพยายามหลายอย่างด้วยที่จะให้มันเกิดขึ้นในวันนี้แล้วก็มีความสุขมากๆครับผม
แต่คิดว่าภาษาเป็นอุปสรรคของพวกเราไหม
ถ้าเป็นอุปสรรคอะไม่ได้มายืนตรงนี้หรอกพี่
แล้วเราต้องมีเรียนเพิ่มเติมกันไหมอ่ะ
ฮะ
แล้วเราต้องมีเรียนเพิ่มเติมกันไหม
ผมจะพยายามให้เขาเรียนเพิ่มเติม เป็นตัวเขาที่จะต้องเรียนเพิ่มเติมอีกมากมาย เพราะผมเชื่อว่าแบบอยากให้เขาได้ทำงานที่นี่ แล้วก็ใครจะว่าใครจะอะไรเราก็ไม่เป็นไรสุดท้ายอะทุกคนจะรู้จุดว่าเหมือนที่ตอนนี้เขาพูดไทยได้มากขึ้น เข้าใจมากขึ้น ผมนินทาอะไรก็เริ่มไม่ค่อยได้แล้ว เข้าใจนะเนี่ยเห็นนิ่งๆแบบเนี้ย
เรียนเกาหลีด้วยไหมครับ
แรกๆก็เรียนนะครับ แต่หลังๆคิดว่าเออเดี๋ยวเขาต้องมาอยู่ไทยแล้วก็ให้เขาแบบว่าฝึกเยอะๆ
มองกันไกลนะเราอะ
ดูนะดู
แต่ตั้งใจจะเป็นป่าดันตัวกามินเลยให้มาอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่เลยใช่ไหม
เข้าใจ
เข้าใจ
เออไงจริงเขาฟังเข้าใจหมดอะ
แน็กภาษาเกาหลีว่าจะรักเธอว่าไงคะ
เฮ้ย
ภาษาเกาหลีฉันรักเธอ I love you
사랑해
사랑해
เนี่ยเขาบอกรักกันแล้วนะครับผม
ก็คือแน็กเป็นป่าดันให้กามินแล้วก็จะเดินหน้าจีบเลยใช่ไหมครับสำหรับวันนี้
เดินหน้าจีบก่อนเป็นป่าดันนี่ครับผมไม่หรอกก็คือน่ารักสุดท้ายคือสิ่งที่จะอยู่เขาได้นานที่สุดหรือหลาย ๆ อย่างนะคือตัวเขาเอง ที่ว่าเขาจะทำแบบว่าความน่ารักแบบนี้ได้ตลอดไปหรือเปล่า แล้วก็คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องราวของเราเนี่ยมันเป็นการให้ใจของทุกคนที่ให้เราสองคนมา เราก็ต้องตัวผมด้วยตัวเขาด้วยก็ต้องให้ใจทุกคนแบบมาก ๆ เลยวันไหนเราดีก็น่ารักทุกคนก็สนับสนุนได้ทั้งผมนะเขาวันไหนผมหรือเขาไม่ดีไม่มีความน่ารักก็หยุดสนับสนุนทั้งคู่ได้ แต่ผมเชื่อว่าเรายังน่ารักกันอีกนานผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
feeling คือจีบไปด้วยทำงานไปด้วย
ใช่แล้วก็คือผมชอบมากความรักที่แบบความรักที่มันแบบเปิดเผยอ่ะผมมีความสุขมาก ผมแบบมีความสุขจนบางทีตัวเขาก็กังวลอยู่เหมือนกันนะที่แบบว่ามันคือเรื่องจริงหรือว่ามันคือแบบเราคิดเรื่องแบบว่า
แต่งเรื่อง
แต่งเรื่องอะไรหรือเปล่าแต่ผมก็จะพยายามบอกเขาตลอดว่ามันจริงมันจริงมันจริงที่แบบเราทำทุกอย่างเนี่ยมันจริงเพราะเราก็ใส่ใจเข้าไปเต็มเต็มร้อยด้วยอะไรเงี้ยครับ
ถามกามินได้ไหมคะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่แบบพี่แน็กจีบไปด้วยแล้วก็ทำ
ทำงานไปด้วย จริงจังกับเรา
어떠신지 찰리가 꼬시고 있고 같이 일하고 있는데 소감 부탁드립니다.
아, 근데 같이 일해서 정말 정말 기쁘고 뭔가 믿기지 않아요. 아직도 찰리 덕분에 이렇게 저도 많은 분들이 저를 사랑해 주시는데 찰리가 정말 많이 유명하다 보니까 저까지 같이 이렇게 덕을 보게 돼서 정말 기쁘고 같이 일하면서 너무 일이라고 생각이 안 들 만큼 재밌어요. 그 찰리 컴퍼니, 찰리 회사 사람들이 엄청 잘 챙겨, 저 부담스러울 정도로 잘 챙겨줘서 진짜 너무 감사해요. 항상.
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าจนแบบว่าเขาไม่คิดว่านี่เป็นเรื่องจริงเลย ยังรู้สึกเหมือนฝันอยู่ ที่ได้มาทำงานร่วมกับทุกคนร่วมกับชาลีแล้วก็ร่วมกับทุกคน staff ทุกคนน่ารักมาก ดูแลดีจนบางครั้งเขาเกรงใจขึ้นมาเลยค่ะ
แนนครับพี่ขออนุญาตถาม หลายๆคนโฟกัสเรื่องค่าตัวเขาบอกว่า8 หลักจริงไหมกลัวคนจะแบบไม่กล้าจ้างไหมเพราะว่าเราเป็นป่าดันขนาดนี้
สาธุครับผมคือผมต้องบอกว่าแต่ละงานเนี่ยมันหลายคนอาจจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยมันงานเดียวไม่ใช่ แต่ละงานเนี่ยบางทีมันระยะเวลาเนี่ยมันเป็นปีนะครับระยะเวลาเป็นปีจริง ๆ แล้วก็คือต้องทำงานหลายครั้งหลายวันมากแต่ยัง8 หลักเนี่ยยังไม่จริงเลยในตอนนี้ที่ผมได้ก็คือว่าเท่าที่ได้มันก็ดีมากๆแล้วก็ขอบคุณสาธุครับ8 หลักเร็วๆนะ
สามารถจ้างได้ใช่ไหมเขา
จ้างได้จ้างได้
เราจะค่าตัวมันดูแพงมันจะไม่กล้า
จ้างได้จ้างได้พวกเราก็ดีใจผมจะถามเขาตลอดนะว่าแบบเต็มใจไหมมีความสุขไหมที่ได้ทำงานเขาจะบอกว่า happy ทุกวันทุกวันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนอ่ะเป็นสิ่งที่ดีมากๆในตอนนี้
เป็นผู้จัดการส่วนตัวเขาเหรอครับ
นี่
นี่
แบบเราตัวเราอะยังกล้าพูดว่าตัวผมอ่ะมั่นใจว่าเราจริงใจที่สุดในการอยู่กับเขาหรือดูแลอะไรเงี้ยเราก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันดีที่สุดสำหรับเขาแบบไม่ได้แบบว่ามาปุ๊บแล้วโดนคนนู้นคนนี้พาไปแบบเละเทะเดี๋ยวมันจะแบบหลุดออกนอกกรอบอะไรเงี้ยยังไงเพราะว่ายังไงเขาก็ยังไม่ใช่คนไทยนะยังไม่ได้เข้าใจอะไรเต็มร้อยทุก ๆ อย่าง ตัวผมก็ต้องขออนุญาตในการที่แบบว่ายังควบคุมในบางสิ่งบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยครับ
วันนี้สมบทบาทหลายที่นะครับนักปั้นนักจีบนักรักเนาะ
อืม
ผู้จัดการหัวใจ
ผู้จัดการหัวใจเหรอครับผม สาธุครับผม
ตอนนี้เน้นอะไรนักปั้นนักจีบนักรัก
หรือผู้จัดการหัวใจ
พร้อมกันไปทั้งหมดนะฮะ
ปกติเราจะทำงานตอนร้อนเงินทีนี้พอต้องทำงานกับกามินเราต้องทำตอนร้อนเงินมันหรือว่า
ผมจะบอกให้ว่าผมพูดจริงๆเลยนะแบบจริง ๆ ถ้าใครสังเกต 2 เดือนที่ผ่านมา ผมมีโอกาสที่จะไลฟ์ขายของของผมเอง เยอะมากมาย ผมมีคนติดตามมากขึ้นให้กำลังใจเนี่ยแต่ว่าผมไม่ทำเลยจริงๆนะที่แบบว่ามาไลฟ์ขายของอะถ้าเห็นนะผมทำแต่สินค้าที่ติดกับผมอยู่แล้วที่ทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบ ผมไม่อยากทำงานคนเดียวนะอันนี้จริง ๆ เลยนะผมแบบอยากทำงานแล้วก็ทำวิธีทุกทางให้แบบเขาได้มาร่วมทำงานกับเราด้วย มันก็เป็นเหมือนกำลังใจอย่างหนึ่งที่แบบทำให้ผมอยากทำงานด้วย ตอนนี้ผมก็เลยแบบทำงานให้เต็มที่ที่สุดเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมใช่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนจริงๆ thank you
Very cute
Thank you.
สวยมาก
ตัวจริงตัวจริงสวยไหมตัวจริงสวยมาก
น่ารักมากขอบคุณค่ะ 깡니
ช่องนี้
ว้า
ฝากชาลีด้วยนะกามินเป็นแฟนกันไวๆนะ
ย มือข้างหลังทำอะไรอ่ะ
อยู่เฉยมืออยู่เฉย
กามินเป็นแฟนกันไวๆนะ
รออยู่นะ รอให้ทั้งคู่เป็นแฟนกัน
เออเฮ้ย
Congratulations.
ทางนี้ this way this way this way please oh thank you thank you
กล้องนี้ด้วยนะกล้องนี้ด้วยนะกามินอ่ะทางนี้เลยจ้ากามินกามินโอเคค่ะโอเคค่ะ
ชามน่ารัก
ฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อยแล้วฝั่งนี้หน่อย
เธอ อ่ะ เสร็จปุ๊บ say hi this camera please
แล้วก็หมุนมาทางนี้นะ
แล้วขอฟังนี้หน่อยนะ
아, 하트.
ไอ้
สวยมากเลยอ่ะ แน็กพี่ขออีกรอบนึงได้ไหมฝั่งนี้ฝั่งนี้
และข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย
เออขอ หันมามองกล้องพี่หน่อยทั้งคู่เลย ขอกล้องพี่หน่อย
กองกี้มันเกินไปหรือเปล่า
ใคร อ่ะเดี๋ยวเรียกให้ This way please.
กามินชี
กามินชี 카메라 주세요
카메라 주세요. 하나 둘 셋 하나 둘 셋
And like this ข้างบนนะบ๊ายบาย
ทั้งคู่
하트 하트
ได้ใจแบบไปเรื่อยๆเลย
바이바이.
ฮัตชื่อฮัตชื่อ
하트กามินชี하트
รักทุกคนค่ะ
รักทุกคนนะคะ
รักแน็กชาลีด้วย รักแน็กชาลีด้วย
ชาลีหล่อมาก
ได้ครับ
ได้แล้วได้แล้ว อ่ะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
จริงๆ
ขอบคุณค่ะ